นี้ฝนตกแล้วนะครับ ความมันบังเกิด รอบรถดีๆรอบรถดีๆรอบรถดีๆรอบรถเอ้ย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 เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับผม เรียบร้อยคาเนินเรียบร้อยคาเนิน ปั๊ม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 ลื่นแล้ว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  เอาแล้ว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 ลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงไปแล้ว <laughs> มันเป็นยังไงมันมีแล้วไปลงปากกล้วยแล้วเฮ้ย ใจเย็น เอาแล้วลื่นแล้วลื่นแล้วลื่นแล้วครับผม ความมันบังเกิดครับ ตายหาตายหาตายเกลือนตายเกลือน นี่แหละครับเนินเลดบู เดี๋ยวไปเดี๋ยว หมดแหงเลยหมอพี่ นี่แหละครับฝนตกแล้วครับ ความมันไหลมาเยือน ไอ้เก่ง แห้งเรือ โป๊ะให้ไปต่อเด้อ บันเทิงแล้วครับผมบอกเลยบันเทิง เฮ้ย คันเร่งอย่าเพี้ยนคันเร่งอย่าเพี้ยน คันเร่งอย่าเพี้ยน เรียบร้อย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  เรียบร้อยไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว ตาย เรามาดูครับมันเกิดอะไรขึ้น เข้าไปเข้าไป มาหาทางขึ้นมาหาทางขึ้นมา เรียบร้อยตาย เย้ย มึงอ่ะป่ะ
แหม ได้ดีแหม30 กว่ากันกับ40
ตายตายอย่างเดียวตายอย่างเดียว
โอ้คนติดกันนี่หมด
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้วตัวนี้ ตายเกลื่อน
มันฟรีแล้ว
เราจะต้องขึ้นซิกแซกฟันปลาอย่างเดียวนะครับเนื่องจากว่ามันลื่น โอเคได้อยู่ มา ตายอย่างเดียวมึง ขึ้นไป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  ตรงนี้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 เรียบร้อยเรียบร้อย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปต้น61เนี่ย ดูเอโร่พี่ดูเอโร่ด้วย ดูเอโร่นะครับดูเอโร่ด้วย อันนั้นทางตันพี่ เรียบร้อยครับ ตายเกลือน ตายเกลือน โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> ขึ้นเฉียงเฉียงขึ้นเฉียงเฉียง ขึ้นเฉียงเฉียงขึ้นเฉียงเฉียง ขึ้นเฉียงเฉียง ขึ้นตรงลำบากขึ้นเฉียงเอา นี่แหละครับความมันละครับ
โอ้สองเครื่องกัน
แน่นอน โอ้โห โอ้โห แน่นอน มาแล้วเว้ย โอ้บางลงครับ ว้าว มาแล้ว TKD TKD มาแล้ว พี่กุ้งครับ TKD บังลมครับบังลม มีใจไปได้หมด นี่ครับไอเสือไอเสือ โอ้ ซัดกันยาวๆแล้วครับ เวียงผาเอ็นดูโร่